บอดฉันก็จะคลานไปคลำไปกลิ้งไป ไล่หลานหนีเลย หลานเลยหมดสิทธิ์ที่จะจูงลุงกลับไปบ้าน ถึงแม้ลุงจะตาบอดลุงไม่ให้แตะต้องร่างกายเลยมันชั่วแสนจะชั่วแล้วเนี่ย เมื่อกี้ไปโอบไปกอดกับผู้หญิงมาแล้วจะมาจับจูงลุงไปมันสึกแล้วมันก็ชั่วอย่างเก่า พอบวชในธรรมวินัยที่ดีมันก็ยัง ชั่วอยู่นี่ไม่ได้สอนซะหน่อย ก็เลยกลับไปถึงบ้านไปเล่าให้พ่อฟังพ่อก็ด่าหัวอีก ในที่สุดท่านก็เดินคำไป เอาตีนคำไปบางทีก็นั่งเอามือคำไป ถ้ามันร้อนท่านก็อยู่ในร่ม เดือดร้อนถึงพระอินทร์บนสวรรค์ พระอินทร์ก็เลย ร้อนที่นั่งอยู่ที่บรรทุกกำพลศิลาอาสน์ก็มอง ด้วยทิพเนตรลงมาที่โลกมนุษย์ก็เห็นพระเถระเดือดร้อน ถูก หลานกระทำไม่ดีไม่งามจำเป็นเราจะต้องไปช่วยถ้าเราไม่ช่วยแล้ว เราจะหัวแตกเป็นเสี่ยงๆท่านก็เลยมาแปลงร่าง เป็นคนขี่เกวียน ออดแอดออดแอดมาบอกพระคุณเจ้าจะไปไหน จะไปเมืองสาวัตถี นิมนต์ขึ้นขี่เกวียนผมจะไปสาวัตถีก็ขึ้นขี่เกวียนแต่ขาใหญ่ชั่วหน่อย พอไปสักพักหนึ่ง ได้ยินเสียงดนตรี หูมันไม่หนวดมันบอดแต่ตาได้ยินเสียงดนตรี ก็เลยถามว่าอันนี้เมืองเสียงดนตรีนี้แสดงว่า ใกล้เมืองแล้วนะ ใกล้แล้วครับพระคุณเจ้า เมืองอะไรเมืองสาวัตถีว่าอย่างนี้เมืองสาวัตถีอะไร สาวัตถีที่เราจะต้องเดินทาง อย่างรีบเร่ง3 วัน 3 คืนจึงจะถึงอันนี้มาเดี๋ยวเดียวก็มาถึง ผมรู้จากทางลัดผมเลยลัดมาเลยถึงเร็ว ท่านก็เลยคิดว่าโอ้อันนี้ไม่ใช่คนธรรมดาเสียแล้วจะลัดจากไหนมันก็ไม่ถึงหรอก เดี๋ยวเดียวอันนี้จะต้อง เป็นพวกเทพพวกทิพย์ท่านก็รู้ของท่านเองอันนี้แหละคือเรื่องความชั่ว ถ้ายังบวชอยู่ก็ยังชั่วอยู่สึกไปมันก็ชั่วอีกอย่างเก่าสมณะปาโปขีปาโปปาโปเยวะ มันเลวด้วยกันทั้งนั้นแหละถ้าบวชยังเลวอยู่สึกไปมันก็เลวเพราะท่านถ้ามาบวชแล้วมาเปลี่ยนแปลงให้มันดีไม่งามสึกไปมันก็จะดีอย่างงามไป ประพฤติปฏิบัติค้าขายทำมาหากินก็เจริญ โดยเฉพาะผู้บวชใหม่ มันจะมีอันตรายนะแต่ก่อนท่านเปรียบเทียบเหมือนภัยของคนลงน้ำ คนผู้ลงสู่น้ำ จะมีภัยอยู่4 ประการ หนึ่ง อุมภัย ภัยจากคลื่น ภัยจากคลื่นถ้าลงไปสู่น้ำสู่ทะเลมหาสมุทร พระธรรมวินัยพระศาสนาท่านเปรียบเหมือนมหาสมุทร กว้างใหญ่ไพศาลลึกซึ้ง และมหาสมุทรนี้จะไม่เกลื่อนกลนไปด้วยซากศพ เมื่อมีซากมีศพในมหาสมุทรในทะเลมันจะซัดขึ้นฝั่งหมด ชั้นใดก็ชั้นนั้น คนชั่วๆจะมาอยู่ในศาสนานี้ก็จะอยู่ไม่ได้จะอยู่ด้วยความทุกข์ในที่สุดก็จะถูกซัดขึ้นฝั่งจะถูกสึกออกไปมิฉะนั้นก็จะถูก ปรับไหมใส่โทษดังที่เราได้ยินเรื่อง เลวร้ายเกลียวกราวมาทางวิทยุทางหนังสือพิมพ์ที่โด่งดังมาพระดังๆแล้วก็เลยมีเรื่องมีราวนั้น อยู่ในธรรมวินัยนี้อยู่ในมหาสมุทรจะไม่มีซากเน่าๆลอยอยู่จะถูกซัดขึ้นฝั่งชั้นใดก็ชั้นนั้น และในมหาสมุทรนี้เป็นที่รวมลงแห่งรัตนะ แก้วทั้งหลายของมีค่าอยู่ในมหาสมุทรในพระศาสนานี้ธรรมวินัยนี้เป็นที่รวมลงแห่งรัตนะ หมายถึงอริยทรัพย์ที่เป็นรัตนะจะรวมอยู่ที่นี่ ตั้งแต่จะเป็นพระโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์ก็อยู่ที่นี่ อยู่ที่ธรรมวินัยอยู่ที่ศาสนาของพระพุทธเจ้าท่านจึงเปรียบ มหาสมุทรนี้เป็นที่อยู่ของปลา ติมิปลาติมิงคละปลาพวกนี้ใหญ่ที่สุดอยู่ในน้ำจืดๆไม่ได้คุณธรรมอันยิ่งใหญ่อันโอฬารจะอยู่ในธรรมวินัยของพระศาสดา ท่านจึงเปรียบเหมือน ภัยของผู้ลงสู่น้ำสู่มหา ภัยของภิกษุสามเณรผู้บวชใหม่ในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง จะพบ อุมิภัยอุมภัย อุมิภัยหรือว่าอุมาภัยแปลว่าภัยจากคลื่น คลื่นตัวนี้หมายถึงอดทนต่อคำสั่งสอน ไม่ได้ เห็นว่าคำสั่งสอนนี้จู้จี้จุกจิกบีบคั้นอิสรภาพเสรีที่เคยอยู่สบาย